สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมจอสกับ SK Auto Car นะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ วันหยุดสบายๆกับหลายๆท่านนะฮะก็เมื่อหยุดแล้วก็มาชมรถรีวิวสวยๆจากพวกเราชาว SK Auto Car นะครับ ขอขั้นนะต้องบอกงี้ว่า FC ต่างๆที่ได้ติดตามผมนะก็ขอขั้นคันนี้อีกสักหนึ่งคันนะครับซึ่งเข้ามาใหม่นะเป็นรถกระบะนะครับเอามานำเสนอ สำหรับท่านใดที่ต้องการนะฮะอย่างเช่นเป็นสาวกหรือตามหา รุ่นนี้อยู่นะขอบอกกันไว้เลยนะฮะที่ผมจะมานำเสนอวันนี้จะเป็นรถกระบะ เรียกว่า Smart Cab หรือแคปเปิดได้จากค่าย TOYOTA นะครับที่หลายๆท่านตามหากันอยู่ เผอิญคันนี้นะฮะเป็นพิเศษ เป็นรุ่นพิเศษก็คือเป็นรุ่น TRD Sportivo นะครับปี 2013 ก็อยากจะรีบเอามานำเสนอคุณผู้ชมนะฮะเพื่อ จะได้ เขาเรียกว่า <laughs> เสริมกับความ เขาเรียกว่า มั่นใจ อย่างนี้ดีกว่าพูดแล้ว วันนี้รู้สึกเพิ่งฝนเพิ่งหยุดตกไปก็เลยติดไปหน่อยนะครับเมื่อกี้เพิ่งจัดการหลายๆอย่างไปนะลูกค้าก็เข้ามาก็เลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาชมรถก่อนอื่นเรามาชมรถกันนะครับ ก็อยากก่อนจะชมรถเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันก่อนอย่างนี้ดีกว่า นะ ของเราก็จะอยู่ที่ถนนตะกวนหาดทรายทองนะครับ SK Auto Car นะ เขาเรียกกันว่าตลาดลาวมาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับจากแยกในนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะฮะจากสี่แยกไฟแดงเข้ามา800 เมตรอยู่ขวามือนะครับ ก็เป็นอะไรที่เรียกว่า จำหน่ายรถยนต์มือสองทุกชนิดนะครับรับแลกซื้อรับซื้อเปลี่ยนแลกเทิร์นนะครับรถยนต์มือสองนะครับมีตั้งแต่รถกระบะ รถอีโก้คาร์รถซิตี้คาร์นะครับ ก่อนที่จะไปตัวดูตัวรถ Toyota Smart Cab ที่ผมว่านะครับเป็นTRD นะครับมาทำความรู้จักกันก่อนนะท่านใดที่เป็น FC อยู่แล้วก็ยินดีนะฮะเข้ากราบขอบพระคุณนะครับที่ให้การติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วท่านใหม่ที่เข้ามาดูนะครับวันนี้ท่านอาจจะไม่ชอบคันนี้นะฮะหรือถ้าท่านติดตามผมก็จะหามา เอามาให้ท่านผู้ชมให้ตรงรุ่นตรงสีตรงแบบที่ท่านต้องการหรือเพียงท่าน ทักเข้ามา inbox เข้ามาในเพจรถมือสองระยอง SK Auto Car นะครับเป็นภาษาไทยเลยนะฮะพิมพ์คำว่ารถมือสองระยอง SK Auto Car เป็นภาษาไทยเข้ามาเลยนะครับมีผมเป็นแอดมินนะฮะมีน้องๆอีกนะครับมีคุณหมูหวานมีคุณตายตลาดลาวมีคุณน้องตั้ม ให้คำแนะนำในการเช่าซื้อนอกเหนือจากเยี่ยมชมรถแล้วนะครับท่านมีปัญหาอย่างไรในเรื่องของการเช่าซื้อสถาบันการเงินในการทำไฟแนนซ์ เรายินดีให้คำแนะนำถึงเราจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับแต่จากประสบการณ์ที่เราทำการค้าขายรถมือสองมานะครับก็อาจจะให้คำแนะนำหรือเป็นแนวทางให้ท่านได้ไม่มากก็น้อยหรือจะเข้ามาเยี่ยมชมที่เต็นท์อย่างที่บอกนะอยู่ตลาดลาวมาบตาพุธจังหวัดระยองนะครับถนนตะกวนหาดทรายทองนะครับหรือ ก่อนที่ท่านจะมาท่านสามารถเข้าไปดูได้ในช่องทาง YouTube Channel นะครับ MAC ระยองนะครับก็ดูได้หลายหลากรุ่นทุกคันที่ผมเอามาทำรีวิวผมก็จะไปเก็บไว้ในตัวช่อง YouTube Channel ท่านสามารถเลือกชมได้หรือเข้ามาติดตามได้ และเมื่อท่านเข้ามาชมแล้วก็อย่างที่บอกนะฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะครับกับ SK Auto Car อ่ะเรารู้จักกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามาดูต่อกันว่าไอ้รถ Toyota นะฮะคุณ Toyota ของเราเนี่ย ปี 2013 ที่บอกว่าเอามาประกอบการตัดสินใจ นะครับเป็นรถ Smart Cab นะครับปี 2013 เกียร์ manual นะครับเป็นรถ cab ตัว Low Rider แล้วก็ตกแต่งกันเป็นแบบ TRD Sportivo นะครับปี 2013 อยู่ด้านหลังของผมนี่เองนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปชมรถกันเลยและเดี๋ยวมาว่ากันว่าการเช่าซื้อจะเป็นอย่างไรนะครับมาดูสภาพรถกันก่อนแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับคันนี้ผมเพิ่งนำเข้ามานะครับยังไม่ได้ปรับปรุงสภาพบางส่วนนะครับแต่ว่าบอกได้เลยว่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีเคยเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะครับแต่ อาจจะบางส่วนอาจจะทรุดตามสภาพอายุการใช้งานแต่ไม่ต้องห่วงนะครับท่านใดสนใจเนี่ย ถ้าเช่าซื้อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะไปปรับสภาพให้ บางส่วน เรียกได้ว่าเอาว่าความพอใจกันเลยทีเดียวแต่วันนี้เรามาชมความสดของรถกันก่อนเชิญครับ ว้าวมาเลยนะครับ เป็น Toyota Sportivo นะครับตัว 2.5 ลิตรนะฮะดีเซลนะครับตัวแต่งว่าง่ายๆรหัสเขาก็คือตัว E นะฮะ Toyota ตัว E นะครับเป็นเครื่องดีเซล 2,500 ซีซีนะครับมีจมูกที่ฝากระโปรงด้วยนะครับ เรียกได้ว่าตัวแรกๆเลยนะครับ ให้ความสวยงามแล้วเป็นเอกลักษณ์ที่เป็นตัวแต่งเลยถ้าเทียบกันในหลายๆยี่ห้อนะฮะ Toyota ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่จะต้องมีการผลิตนะฮะตัวพิเศษเรียกว่าผมจะใช้คำว่าพิเศษของเขาเลยทีเดียวนะฮะเป็นสำนักแต่งก็คือ TRD Sportivo นะชุดแต่งสำนักของ Toyota ก็คือ TRD มีอะไรบ้างนะครับตัวนี้ที่เพิ่มเติมมาที่เห็นเลยนะฮะชัดเจนก็คือเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับมีสเกิร์ตให้รอบคันแล้วก็มีล้อแม็กของ TRD มาให้ด้วย นะครับ ตั้งแต่สเกิร์ตหน้านะฮะตัวนี้ขอบอกผมยังไม่ได้บอกนะตัวนี้นะ จะเป็นรุ่นของตัว E นะครับ ตัว E แล้วกระจังข้างหน้านี่ก็จะ มีเอกลักษณ์ก็คือ ประทับตา TRD Sportivo มาเลยมีสเกิร์ตหน้าให้เสร็จสับเรียบร้อยสเกิร์ตข้างล้อแม็กเป็นล้อแม็กของ TRD นะครับ ยางชุดแต่งมาครบถ้วนนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะ นี่ผมให้ดูชุดแต่งก่อนสี่ล้อเลยนะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีในเรื่องของชาย กระบะนะฮะก็จะเป็นสเกิร์ตให้อีกนะครับ นี่นะ ล้อแม็กสี่วงสเกิร์ตข้างมีมาให้ครบเลยอันนี้ให้ดูรอบรถสักรอบหนึ่งก่อน นะครับแล้ว โคมด้านหน้านะครับ ก็จะมีตัวครอบด้วย แล้วก็รุ่นนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะฮะนอกจากจะเป็นตัว E แล้วก็ยังเป็น Hilux Vigo Champ นะฮะ 2.5 ลิตร นะครับ TRD Sportivo เกียร์ manual นะครับปี 2013 ผมจัดจำหน่ายในราคา 439,000 บาท ไม่แพงนะครับ 439,000 บาทนะครับสีดำสวยๆเลยนะครับ มารวบรัดขั้นตอนกันสักนิดนึง นะฮะเดี๋ยวเรามาชมภายในกันก่อนว่ามันมีเอกลักษณ์อย่างไร นะครับอันนี้เปิดให้ดูกว้างๆกันเลยทีเดียวเชียว นี่นะฮะ คือ ตัว TRD เนี่ยนะครับภายในห้องโดยสารจะเป็น Smart Cab เปิดได้นะครับ ตัวเบาะด้านในก็จะเป็นเบาะสีเบจเดี๋ยวที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับตัว cab ก็ไม่ได้เล็กนะ กว้างพอสมควรนะครับช่อง cab กับรถกระบะหลายๆรุ่นไม่หนีกันเท่าไหร่นะฮะเอาเรียกว่าภาพรวมเนี่ยก็พอกัน นะครับแต่ผม สนใจตรงนี้มากกว่าว่าสีสันที่เขาให้ สีสันแล้วก็วัสดุนะครับ ผมบอกได้เลยว่าวัสดุโอเคมากเลยสำหรับ TRD ตัวนี้นะครับ นะฮะ คอนโซลเลี่ยมๆเลยนะครับวิทยุมีลาย สวยงาม นะครับวิทยุ CD MP3 ครบถ้วน ครับแอร์ เรียกว่ารายละเอียดในเรื่องของ ภายในนะครับ inside ภายในเนี่ยแล้วโดยเฉพาะนี่ เอกลักษณ์เลย TRD นะครับตัวเบาะ ให้ความเป็นสปอร์ตสีสันเนี่ยค่อนข้างมากเลยนะสวยงามจริงๆนะครับ เรียกได้ว่าในราคานี้กับรุ่นนี้ค่อนข้างคุ้มสำหรับ ตัวตกแต่งพิเศษหรือ TRD Sportivo 2.5 ลิตร TOYOTA Champ ตัว E Smart Cab นะครับ 439,000 บาทนะ แล้วก็มาด้วยระบบ กระจก ไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้านะมีไฟสปอตไลท์ด้านหน้าอย่างที่เห็นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูเลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่รถปี 2013 นะ รถปี 2013 นี่นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 116,215 กิโลนะ รถปี 2013 ก็อยู่ประมาณ 11 ปี 11 ปี นะฮะ 11 ปีก็ ถ้าเทียบแล้วปีละ 20,000 โล ไมล์คันนี้ใช้ค่อนข้างน้อยนะฮะปีละหมื่นกว่าโลหมื่นนิดๆถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่า เอาได้อยู่นะฮะ เรียกว่าเราสามารถตัวเครื่องยนต์ยังแน่นอยู่นะที่ผมฟังเสียงดูเนี่ยเราก็ยังสามารถใช้งานได้อีกระยะยาวๆเลยนะครับ ยังสมบูรณ์อยู่นะครับท่านใดสนใจนะสามารถ inbox เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็สามารถที่จะนัดหมาย เข้ามาเพื่อทดลองขับได้นะฮะกับ Toyota คันนี้นะ Toyota Sportivo นะครับ 2.5 ลิตรนะ 2.5 ลิตรTRD Toyota Champ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนิดนึง ยังเดิมๆหมดเลยนะครับ นะ กระบะ liner เป็นของ Toyota ด้วย รถเพิ่งเข้ามานะครับเนี่ย ผมยังไม่ได้เก็บอะไรอีกยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับแต่รถยังสดยังเดิมอยู่เลยนะครับ นะ ไมล์ก็ยังแสนต้นๆนะฮะ100,000นะครับเดี๋ยว หลังจากนี้นะเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องยนต์กันนะครับว่า ห้องเครื่องยนต์เป็นอย่างไรนะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนตัวนี้เนี่ย เป็นเครื่อง 2.5 ลิตรนะฮะดีเซล D4D นะครับ มีแรงม้าอยู่ที่120แรงม้านะ เครื่อง 2,500 ซีซี 120 แรงม้าแล้วก็ มีแรงบิดอยู่ที่325 นิวตันเมตรนะไม่น้อยนะ ไม่น้อยนะครับถ้าท่านใด สนใจเนี่ยก็มาลองขับดูได้นะครับนัดหมายเข้ามานะฮะในเพจรถมือสองระยอง SK Auto Car ได้เลยนะครับยินดีนะฮะ เข้ามานั่งจิบกาแฟเข้ามาชมกันก่อนก็ได้นะครับเข้ามาสอบถามเงื่อนไขหรือ inbox เข้ามาสอบถามเงื่อนไขกันก่อนได้นะครับ นี่นะฮะเป็นเครื่องยนต์ D4D ดีเซลนะครับอินเตอร์คูลเลอร์ นะ ตัว ตะเข็บยังเลี่ยมๆอยู่เลยนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ เครื่องยนต์ D4D 2.5 ลิตร เทอร์โบนี่ไหมเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ นะครับ สวยงามนะฮะ ท่านใดสนใจนะอย่าช้านะครับเข้ามาสอบถามได้เลย นะครับ เดี๋ยวสัก ครู่นะครับ นั่งรอผมแป๊บหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวนั่งรอผมแป๊บหนึ่ง เป็นไงฮะสำหรับ TOYOTA Hilux Vigo Champ นะครับ ปี 2013 2.5 ลิตร TRD Sportivo ตัว E นะครับจัดจำหน่ายกันในราคา 439,000 บาทนะท่านใดสนใจก็นะ inbox สอบถามเข้ามานะครับว่าเช่าซื้ออย่างไรแบบไหนนะครับ สามารถเช่าซื้อได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับพ่อค้าแม่ค้านะฮะอาชีพอิสระนะครับหรือท่านใดที่ค้าขายตามตลาดนัด และรวมไปถึงท่านที่เป็นเจ้าของสวนหรือพนักงานที่อยู่อาชีพทำสวน ก็สามารถเช่าซื้อได้นะ ด้วยเงื่อนไขหลาย ๆ ตัวนะครับ ผมพยายามจะปรับ หลาย ๆ ท่านถามว่าแคมเปญมีอะไรนะครับ ผมบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าขึ้นอยู่กับเครดิตของตัวท่านเองเลยนะครับ เครดิตตัวท่านได้อย่างไร ผมให้ตามนั้นเลย ถามว่าฟรีดาวน์ไหมถ้าเครดิตดีเอาไปเลยฟรีดาวน์แถมฟรีให้ทุกอย่างอีกด้วยนะครับ ถ้าท่านใดติดปัญหาอย่างไรเข้ามาคุยกัน นะครับ มีให้หลายหลากแคมเปญสนองความต้องการสนอง ตามเครดิตของผู้เช่าซื้อตัวท่านเองได้เลยนะครับ ท่านสามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้เป็นอย่างไร กับพวกเราชาว SK Auto Car ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้รับใช้คุณผู้ชมนะครับ แล้วก็ขอฝากกับ TOYOTA TRD Sportivo 2.5 ลิตร TOYOTA Champ ปี 2013 439,000 บาทตัว E คันนี้ไว้ด้วยนะเกียร์ manual นะครับ ต้องขอบอกอีกสักเรื่องนะสุดท้ายนะครับว่า ขอสงวนสิทธิ์นะครับ ท่านใดมาก่อนผมจะให้สิทธิ์นั้นก่อนนะครับ หรือท่านใดดูรีวิวนี้แล้ว สามารถที่ inbox สอบถามเข้ามาจับจองบนออนไลน์ก็ได้นะฮะจับจองกันมาก่อนยิ่งดีนะครับ เราจะได้คัดสรรได้ถูกนะครับ ต้องขอบอกอย่างนี้กันไว้เลย แล้วก็กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะฮะท่านใดที่เยี่ยมชมกันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มีได้หลายช่องทางย้ำอีกสักรอบนะฮะในเพจรถมือ2ระยอง SK Auto Car หรือในช่อง YouTube Channel MAC ระยองนะครับ และเต็นท์ของเราอยู่ที่ไหน ถนนตะกวนหาดทรายทอง หรือเรียกว่าตลาดลาวมาบตาพุดจังหวัดระยองนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะ เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันในรีวิวหน้า ผมยังไม่ลืมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันในรีวิวหน้าว่า เตรียมตัวในเรื่องของเอกสารผมทำรีวิวไปแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมรถอย่างไร เปรียบเทียบรถอย่างไร เดี๋ยวรีวิวหน้าเราจะมาสรุปกันนะครับ ว่าเมื่อเตรียมตัวแล้ว เปรียบเทียบรถแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะทำยังไง โดยการเลือกสถาบันการเงินที่เราขอสินเชื่อนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันในรีวิวหน้ารีวิวนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืม รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับโควิด -19 ยังไม่หมดไปนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากพวกเราชาว SK Auto Car วันนี้รีวิวนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ